เราดูทั้งหมดสายมันมีทั้งหมด5 connector นะครับ connector อันแรกนะมันเขียนว่า input นะครับ เราต่อกับ power supply ของPC case ตรงนี้เป็น input นะครับ จากนั้น จะผ่านปุ่มควบคุมอยู่ด้านหน้านะครับ ควบคุม 4 ตัว โดยปุ่มควบคุมทั้ง 4 ตัวนี้นะครับ มันจะมาควบคุมสายไฟทั้งหมด 4 ชุดตรงนี้ อันแรกเรียกว่า side นะครับ ด้านข้าง อันที่2เป็น rear นะครับ ด้านหลัง top ก็คือพัดลมด้านบน front คือพัดลมด้านหน้า พัดลมด้านหน้าเนี่ยยุ่งยากนิดนึงอ่ะยังต้องเปิดฝาเคสอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ด้านขวามือครับถ้ากับมองเข้าหาตัวเคส front นี่เราต้องอ้อมมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เพราะว่า front ด้านหน้ามันจะมีพัดลมอยู่2ตัว เพราะฉะนั้นเราต้องเอาพัดลม2ตัวนี้จ้ำเข้าหาด้วยกันก่อน เสียบเข้าไปอย่างเงี้ยลักษณะนี้ ตัวผู้กับตัวเมียเสียบเข้าหาด้วยกัน เราถือว่าด้านหน้าก็ต่อจ้ำด้วยกันนะครับ แล้วก็ควบคุมด้วยสายตัวนี้นะครับ ที่เขียนว่า front เหมือนกัน เราก็เสียบเข้าไประหว่างตัวผู้กับตัวเมียนะครับ หาเสียบให้ได้ ลักษณะนี้ โอเคนะครับ เสียบเสร็จ เรามาดูพัดลมอีก3ตัวนะครับ ต่อไป top ตัวนี้นะครับ เราต่อข้างบน เราจะมีตัวเสียบให้2แบบนะครับ ตัวผู้กับตัวเมียเหมือนกัน เราดูว่า top กับ top ชนกัน ต่อเข้าหาด้วยกัน เสียบเข้าไปลักษณะนี้นะครับ โอเคนะครับ จุดที่3ก็คือ พัดลมด้านหลังนะครับ จะเขียนว่า rear นะครับ เราก็จับด้านหลังเนี่ยที่เขียนว่าเขียนคำ rear เหมือนกันนะครับ เสียบเข้าหาด้วยกัน โอเคนะครับ อันสุดท้ายก็คือด้านข้าง ด้านข้างจะเขียนคำว่า side ครับ เราก็พัดลมตรงนี้ฝาข้าง ด้านข้างที่เขียนว่า side เหมือนกัน พัดลม ตัวนี้1 2 3 4เราต่อบนกับล่างเข้าหากันก่อน เนี่ยเราดูที่สายไฟนะครับ มาต่อเข้าหากันก่อน เราก็หาตัวผู้กับตัวเมียจับหาเข้าด้วยกัน ในการเสียบนะครับ มันจะมีมนนะครับ เราต้องเสียบตามรูปของ ทางของ connector นะครับ ถ้าดูง่ายๆสีเหลืองอยู่ดูด้านเดียวกัน นี่ต่อบนกับล่างนะครับต่อไปต้องต่อตัวบนนะครับเราดูสายตรงนี้จะแยกออกมาเราต่อจ้ำตรงนี้ชุดหนึ่ง เป็นตัวที่3โอเคนะครับเราได้3ตัวนะครับเราไปต่อตัวที่4นะครับตัวนี้นะครับดูสายเส้นนี้ออกมาตัวที่4เมื่อเราต่อพัดลมตรงนี้4ตัวเสร็จนะครับ เราถึงจะมาต่อ ตัวสายหลักนะครับตัวที่มาจากแผงควบคุมตัวนี้จะเขียนว่าทรายนะครับ เราจะสังเกตง่ายๆตรงนี้จะเขียนคำว่าทรายทั้งหมดนะครับคือเราต่อจ้ำนี้เสร็จปั๊บเราก็มาต่อตรงสายควบคุมตรงนี้ ที่เขียนว่าทราย ก็อย่างนี้ก็ถือว่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว ถ้าพัดลมตัวไหนไม่หมุนนะครับแสดงว่าตัวพัดลมตัวนั้นไม่ได้ต่อเข้าหาด้วยกัน ขอให้ตรวจสอบอีกรอบหนึ่งโอเคนะครับ